ในการสืบสวนครั้งนี้ผมดร.เบรดี้บาร์ไปเยือนนิวกินีเป็นครั้งแรก มันคือโลกลึกลับ กับผู้คนที่มีพิธีกรรมโบราณที่มีจระเข้เป็นศูนย์กลาง ผมจะไปพบกับนักดูแลจระเข้คนเก่งที่สื่อสารกับจระเข้น้ำเค็มยักษ์ได้ ถ้าโดนจระเข้งับหัวเข้ามันกัดคุณหัวขาดได้ง่ายๆเลย เราจะล่องแม่น้ำซิปิกอันป่าเถื่อนเพื่อตามหาจระเข้นิวกินี สัตว์ที่ผมไม่เคยจับมาก่อน ผมอยากมาปาปัวนิวกินีมานานแล้วนะครับ ประเทศนี้มีความลึกลับ ผู้คนยังอยู่กับวิถีโบราณ และพวกเขาก็ผูกพันกับจระเข้อย่างเหลือเชื่อ พวกเขาอยู่กับมัน ล่ามัน แม้กระทั่งบูชามัน ที่นี่มีจระเข้สองสายพันธุ์ คือจระเข้น้ำเค็ม ตัวใหญ่ที่สุดในโลกยาวถึง 7 เมตร หรือประมาณ 21 ฟุต และจระเข้น้ำจืดนิวกินีที่ตัวเล็กกว่ามาก ผมจะลองจับจระเข้นิวกินีเป็นครั้งแรก ความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่จะทำให้ผมเข้าใกล้ความฝัน ซึ่งสัมผัสจระเข้ครบทั้ง 23 สายพันธุ์ในธรรมชาติ ในทศวรรษ 1950 และ 1960 จระเข้ของนิวกินีประสบปัญหาถูกล่ามากเกินไป สัตว์ถูกฆ่ามากมายเพื่อเอาหนังมาขาย โดยไม่มีกฎข้อห้ามใดๆ ในปี 1979 เพื่อนเก่าของผมรอมวิเทเกอร์ จึงถูกเรียกมาร่างแผนการจัดการเพื่อควบคุมการล่าจระเข้ที่นี่ แผนที่เขาช่วยออกแบบทำให้เกิดสมดุลระหว่างความต้องการทางเศรษฐกิจของชาวบ้าน และการคุ้มครองประชากรจระเข้ แผนนี้ระบุว่าชาวบ้านจะจับได้แค่จระเข้ขนาดเล็กเพื่อถลกหนังขายเท่านั้น แต่ตัวเต็มวัยขนาดใหญ่ที่ผสมพันธุ์ได้ต้องถูกปล่อยไว้ในธรรมชาติ ว้าว ดีมากๆครับที่ได้มาที่นี่
ดีใจที่ได้เจอคุณนะ
ผ่านไปกว่า 20 ปี ผมชวนรอนให้กลับมาดูผลงานของเขาที่นิวกินี นี่คือการคืนถิ่นที่รอมเฝ้ารอมานาน และสำหรับผมมันคือโอกาสศึกษาจระเข้น้ำจืดนิวกินี สัตว์ที่ไม่ค่อยมีใครบันทึกได้ในธรรมชาติ จุดแรกของผมและรอมคือมอยทาก้าฟาร์มจระเข้ในพอร์ตมอสบี้เมืองหลวงของปาปัวนิวกินี คุณไม่ได้มาที่นี่นานแค่ไหนแล้วครับรอม
20 ถึง 22 ปีได้แล้วมั้งครับ
อ๋อครับ ฟาร์มนี้เคยเป็นที่มั่นของรอมตอนทำงานจัดการจระเข้ในประเทศนี้ วันนี้เขามาดูว่าผู้เลี้ยงจระเข้คนเก่งยังทำงานอยู่ไหม เพื่อนเก่าที่รอมไม่ได้เจอมากว่า 20 ปีแล้ว
บอกก่อนนะครับว่าเขาพูดไม่ได้แล้วก็หูหนวกอีกด้วยนะ
อ๋อครับ
แต่เขาสื่อสารเก่งเขาใช้ภาษาท่าทางเล่าเรื่องให้คุณฟังได้เยอะแยะไปหมดเลยแหละครับ
อ๋อครับครับ
Friend belong me, come. Yeah. Amy Brady. Hello. Come along.
รอมบอกว่าเฟราโป ผูกพันกับจระเข้ในฟาร์มนี้เป็นอย่างมากตลอดชีวิตของเขา เขาเป็นคนดูแลที่นี่อยู่หลายปีจนสามารถสื่อสารกับจระเข้ได้อย่างน่าทึ่งมากๆโอ้ตัวใหญ่ซะด้วยโอ้ดูสิดู มันขึ้นมาจากน้ำแล้วค่อยๆมา ปกติก็ต้องอยู่ห่างจระเข้ไซส์นี้มันสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วมากมันพุ่งพรวดขึ้นจากน้ำมาใช้กรามงับคุณได้เลย นี่คือ Crocodylus porosus จระเข้น้ำเค็มครับนักวิทยาศาสตร์ว่ามันประสบความสำเร็จที่สุดในสายพันธุ์ crocodilian มันโตเป็นจระเข้ยักษ์ได้มีถิ่นที่อยู่เป็นบริเวณกว้างมากๆตั้งแต่อินเดียจนถึงฟิจิจากออสเตรเลียขึ้นเหนือจนถึงฟิลิปปินส์
เฟราโปบอกว่ามันเคยงับคนด้วยนะมนุษย์ก็ไม่รอดจากมัน เฟราโปพูดถึงเราให้จระเข้ฟัง บอกว่าเราเป็นใครมาจากไหนกรามของมันเนี่ยหักกระดูกคุณได้เลยนะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
กัดครั้งเดียวเนี่ยเรียบร้อยเลย
โอ้โห เจ้าตัวแบบนี้แหละมีพลังกัดมากที่สุดในบรรดาสัตว์บนโลกนี้กว่า 3,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ถ้าโดนมันงับหัวเข้ามันกัดหัวคุณหลุดได้สบายๆหรือตัวขาดครึ่งได้ง่ายๆเลยแหละครับ
ใช่ครับ เฟราโปกำลังพูดถึงหูของมันนะจระเข้จำเสียงของเขาได้มารู้จักเขา และเขาบอกเราว่าเขากับจระเข้เนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับ
นี่เป็นจระเข้คนเลี้ยงตัวใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยก็ได้นะครับ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนขอยืนยันเลยนะครับ เห็นเฟราโปจุ๊บมันแบบนี้แต่ผมคงไม่ทำตามเด็ดขาดครับ คุณต้องสนิทสนมกับจระเข้ยักษ์จริงๆ จึงจะลองทำแบบนี้ได้นะครับ ฉะนั้นอย่าลองทำที่บ้านเด็ดขาด ทันใดนั้นตัวเมียที่อยู่ในคอกเดียวกันก็โผล่จากที่ซ่อนพุ่งเข้ามาหาพวกเรา ว้าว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  โอ้โอ้ อุ๊บ ว้าว เจ้าตัวผู้ดูจะไม่ก้าวร้าวเท่าไหร่แต่ตัวเมียนี่มันคนละเรื่องกันเลยแหละครับมันส่งเสียงดัง แฮ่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 บอกว่ามันไม่พอใจ เมื่อจระเข้ทั้งสองลงน้ำไปเฟราโปก็เรียกเพื่อนยักษ์อีกตัวมาแนะนำให้รอมและผมรู้จัก ดูสิ คุณจำจระเข้ตัวนี้ได้ไหมรอม
จำได้สิครับ ผมจำจระเข้พวกนี้ได้หมดเลยนะ เพราะมันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์20 ปีก่อนเนี่ยมันก็ตัวโตแล้วนะ ฉะนั้นตอนนี้อายุก็ราวๆ40 ถึง 50 ปีได้ ระวังตัวนี้หน่อยนะเบรดี้
ครับ
มันดูกลัวแล้วก็ดูหิวด้วยแหละ มันพร้อมจะโจมตีคุณได้เลย
ผมถอยห่างออกมาแต่เฟราโปทำสิ่งที่น่าทึ่งมากกว่านั้นเขาเดินไปขี่หลังเจ้ายักษ์ตัวยาว6 เมตร181 ฟุตหนักครึ่งตันว้าวสุดยอดจริงๆ
โอ้โหเฟราโป
พอดูเฟราโปขี่หลังจระเข้แล้วผมก็อยากจะลองทำบ้างแหละครับ ทุกทีเวลาขี่จระเข้ตัวอื่นเนี่ยมันก็มักจะเหนื่อยแล้วหรือได้ยาสลบ หรือมีหลายคนคอยช่วยจับให้ผม มันลืมตาอยู่หรือเปล่า
ลืมอยู่
แต่ครั้งนี้ผมต้องไว้ใจเฟราโปอย่างเดียวเลยนะครับ เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกให้นั่งลงไปได้เลย
อ๋อนั่งลงนะผมจะนั่งแล้ว ผมเคยขี่หลังจระเข้ตัวใหญ่ แต่ทุกทีผมจะควบคุมมันได้แต่ตัวนี้ผมคุมอะไรไม่ได้เลยละครับ
<laughs> ใช่แล้วใช่
ผมกังวลมากๆซะด้วย
เยี่ยม
เฟราโปผูกพันแน่นแฟ้นกับสัตว์เหล่านี้เขาเก่งไม่น้อยไปกว่าใครที่ผมเคยร่วมงานด้วย สุดยอดจริงๆครับชายคนนี้ แน่นอนเลยครับ ขอบคุณมากครับนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าผู้คนริมแม่น้ำนิวกินีรู้จักจระเข้เป็นอย่างดีนะครับสุดยอดจริงๆนับเป็นโบนัสที่ได้เห็นจระเข้ยักษ์น้ำเค็มและผมยังไม่เจอจระเข้นิวกินีด้วยซ้ำไป ฮะ สุดยอดครับ เมื่อออกจากฟาร์มในเมืองผมและรอมก็บินเข้าไปใจกลางนิวกินี เป้าหมายก็คือแอมบุนติ เมืองเล็กที่อยู่ห่างจากปากแม่น้ำซีปิกสายใหญ่ของประเทศไป380 กิโลเมตร ที่นี่รอมเคยเจอจระเข้น้ำจืดนิวกินีเป็นจำนวนมาก ซีปิกไม่เพียงแค่กว้างใหญ่กว่าที่ผมคิดเอาไว้แต่มันมีแม่น้ำสายเล็กๆและห้วยหนองคลองบึงอยู่มากมายทีเดียวครับ เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่และก็สวยงามจริงๆไม่เชื่อดูได้เลยนะครับ ผมและรอมมาพบกับนักล่าจระเข้อัลฟองส์มาป้า ผู้จะช่วยนำทางล่องแม่น้ำไปหาจระเข้ เหลือเชื่อเลยล่ะครับ
ทำไมมันเบาจังเลยเหรอ
อ๋อครับ
เขาคือชายที่คนแถวนี้เคารพนับถือมากๆใครๆก็เรียกเขาว่าป๋าอัลฟรองส์เขารู้จักจระเข้ดีเหมือนกับคนในครอบครัวเลยล่ะ หรืออาจจะคิดว่ามันเป็นครอบครัวด้วยนะ
คืนนี้ผมมีเป้าหมายส่วนตัวอย่างหนึ่ง คือการได้สัมผัสจระเข้นิวกินีครั้งแรก
It's nice, huh, to see a tiny canoe like that.
อัลฟองส์ช่วยเตรียมงานเป็นอย่างดี เริ่มจากเรือแคนูไม้ยาว 10 เมตร หรือประมาณ 30 ฟุต ลำใหญ่ เป็นอันดับต้นๆที่ผมเคยนั่งมา
To see a tiny canoe like that.
ชาวบ้านพึ่งพาแม่น้ำซิปิกเป็นแหล่งอาหาร ตั้งแต่ปลาไปจนถึงกุ้งและจระเข้ แต่จระเข้เป็นแหล่งรายได้ที่ถือว่าดีที่สุดของพวกเขา ถ้าแผนการจัดการของนิวกินีจะได้ผล ทุกคนต้องหากินตามกฎ หมายถึงห้ามฆ่าจระเข้ตัวใหญ่ที่สืบพันธุ์ได้ รอบกับผมสนใจอยากจะดูว่าชาวบ้านใส่ใจกฎที่ตั้งไว้หรือไม่ เมื่อความมืดมาถึง มันก็พาเมฆฝนก้อนใหญ่มาด้วย โอ้ นั่น ฟ้าผ่าอยู่ไกลๆนู่นครับ เดี๋ยวคงจะมีพายุลูกใหญ่ตามมาแน่เลย เรายังหาจระเข้ไม่เจอ อัลฟองส์จึงพยายามเรียกจระเข้ให้มาหาเรา เสียงนี้เหมือนจริงที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลยเลยครับ ฝนอาจทำให้พวกจระเข้ระวังตัว แต่ผมยังคงค้นหาต่อไป และเห็นความเคลื่อนไหวในพงหญ้า เฮ้ย งู งู รอมครับ ระวังตัวด้วย
จับได้แล้ว
เอาได้เหรอ
งูต้นไม้สีน้ำตาลน่ะ
โอ้ไม่จริงนะโอ้โห งูต้นไม้สีน้ำตาลมีชื่อเสียงไม่ดีในหลายส่วนของแปซิฟิกตอนใต้ ตัวนี้สีสดเกือบจะสีแดงเลยทีเดียวเลยครับ มันถูกพาจากนิวกินีไปเกาะกวมโดยไม่ตั้งใจหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มันมากินนกบนเกาะกวม ซึ่งไม่มีประสบการณ์ต่อนักล่าที่เป็นงู จนทำให้นกส่วนใหญ่บนเกาะกวมสูญพันธุ์ไป เจ้าตัวนี้สวยมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
เอาถุงใส่งูมา
โอเคขอบคุณมากนะ
อ๋อครับ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
อ้าว ครับเยี่ยมเลย
ใส่เข้าไปแล้ว
จับงูได้คืนนี้แหมเป็นเรื่องดีทีเดียว
<laughs> ใช่เลย
สุดยอด อาจจะเป็นเรื่องดีในการจับงู แต่จับจระเข้นั้นยากกว่าเยอะ หลังค้นหาอยู่หลายชั่วโมงทีมงานก็กลับไปพักผ่อนที่แคมป์ เมื่อถึงรุ่งเช้า ทีมก็ล่องเรือกันต่อไปเข้าสู่แม่น้ำสายคดเคี้ยวและป่าน้ำท่วมขังของซิปิก อัลฟองส์บอกว่าบึงแถวนี้เต็มไปด้วยจระเข้และคนที่รู้จักมันเป็นอย่างดี
Crocodile here in front of their canoe.
ชนเผ่าลึกลับที่ชื่อว่าเผ่าแมลง ผมคิดหาเทคนิคใหม่ๆในการจับจระเข้อยู่เสมอครับวิธีหนึ่งที่ผมคิดไว้หลายปีแล้วก็คือใช้รถบังคับวิทยุ ผมว่ารถบังคับน่าจะแอบเข้าไปหาจระเข้ที่กำลังเผลอได้ ผมติดกับดักไว้ที่รถและจะพยายามเอาไปคล้องคอมัน พอโดดลงน้ำบ่วงบาดก็จะรัดเอาไว้เชือกจะมัดกับซุงเอาไว้เราก็จะจับจระเข้ได้ง่ายมากๆและหวังว่าวิธีนี้คงจะได้ผลนะครับ พอมันเห็นรถบังคับวิทยุสัญชาตญาณนักล่าในตัวก็จะทำงานทันทีแหละครับ สกอตจับเชือกเร็วหน่อยมันไปงับรถแล้ว โอ้โหจระเข้ลากรถผมลงไปในน้ำ ผมคงหมดหวังจะได้คืนแล้วล่ะครับวิธีนี้คงต้องเอาไปแก้ไขเพิ่มเติมซะก่อน ผมและทีมงานกำลังล่องแม่น้ำเซปิก แม่น้ำสายใหญ่ของปาปัวนิวกินี เราจะไปให้ถึงหมู่บ้านของชนเผ่าแมลงก่อนพลบค่ำและเราแวะที่หมู่บ้านหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันทางจิตวิญญาณกับจระเข้
หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงเพราะว่ามีธรรมรานหรือว่าศาลเจ้าที่ขนาดใหญ่เลยนะ
โอ้เจ้าที่แหละครับ
นี่ไงครับในแผนที่ไง
ผมไม่เคยเห็นที่ไหนที่ชีวิตของผู้คน เกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับจระเข้มากมายขนาดนี้นะครับ โอ้ดูนั่นสิ และผมก็เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ เมื่อผมเข้าไปในศาลเจ้า โอ้รอมดูจระเข้ตัวนี้สิครับสวยไหม
ว้าวสุดยอดเลยครับ
ดูเหมือนของเก่านะครับเป็นของที่มนุษย์ประดิษฐ์หรือเปล่า
นี่คือกลองนะ
กลองเหรอทั้งหมดคือกลองมีหลายใบซะด้วย
ใช่
ว้าว
<laughs> จระเข้เป็นสัตว์ลึกลับสำหรับคนแถวนี้มีหลายเรื่องเล่าเกี่ยวกับจระเข้ในแม่น้ำมีจระเข้ที่แปลงร่างเป็นคนได้ด้วยนะผีจระเข้มีเรื่องราวต่างๆมากมายถ้าคุณเจาะลึกลงไป ซึ่งทุกรูปจะมีเรื่องราวทั้งหมดเลยนะครับ
หลายหมู่บ้านริมแม่น้ำซิปิกผูกพันกับจระเข้เป็นอย่างมาก แต่คนกลุ่มหนึ่งมีชื่อเสียงในทักษะการนำทางและการล่าพวกเขาคือเผ่าแมลง เพราะสัญลักษณ์ประจำเผ่าเป็นตั๊กแตนตำข้าวอัลฟองส์บอกว่าชาวเผ่าแมลงรู้จักส่วนนี้ของแม่น้ำดีกว่าใครและหวังว่าพวกเขาจะนำเราไปยังจุดลับเฉพาะที่มีจระเข้ได้ พวกนี้นะครับนักล่าจระเข้
ใช่ครับใช่เลย
โอ้สุดยอดมากๆครับ แน่นอนเลยครับพวกนี้
ใช่ครับ
ชาวเผ่าแมลงอาจเชี่ยวชาญเรื่องจระเข้แต่รอมรู้ว่ามีสัตว์เลื้อยคลานอีกอย่างที่เขาไม่ค่อยเข้าใจ
ผมเข้าใจว่าทำไมหลายคนที่นี่โดนงูกัดและตายเพราะงูนะแต่ผมเนี่ยอยากจะบอกพวกเขาว่างูส่วนใหญ่มันไม่ได้มีพิษเลยนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามมันมีประโยชน์มันช่วยกินหนูและมันก็เป็นสัตว์ที่สวยงามอีกด้วยนะเห็นหรือเปล่าล่ะ
ที่งูมีงู adder มีงูพิษไหมครับพวกเขารู้ว่านี่ไม่ใช่งูพิษแน่นอนเลยนะครับดูสิ
ผมพยายามทำให้คนมาสนใจสิ่งที่ผมรักครับ ดีมากครับที่ผู้คนเริ่มใจเย็นลงเข้ามาใกล้แล้วก็มาจับดูแล้วก็ถามคำถามต่างๆด้วยผมว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย
เมื่อฟ้าเริ่มมืดทีมงานก็กลับลงน้ำอีกครั้งหนึ่ง แม้ส่วนนี้ของซีปิกอยู่ห่างทะเลหลายร้อยไมล์ก็ตามแต่จระเข้น้ำเค็มยังมีให้พบอยู่เป็นจำนวนมาก แต่คืนนี้ผมมาหาไอ้เขี้ยมน้ำจืดครับ บริเวณที่เผ่าแมลงพาเรามาเนี่ยไม่ใช่จุดที่มาง่ายๆนะครับ เราต้องพายเรือฝ่าหญ้าในหนองน้ำต้องถางกิ่งไม้เป็นจุดที่ห่างไกลความเจริญมากๆซึ่งมีแต่เผ่าแมลงที่รู้จักเท่านั้น นี่แหละครับ ที่ที่เหมาะมากๆเลย และการชี้ทางของเผ่าแมลงก็ได้เรื่องจริงๆครับในค่ำคืนนี้ นี่แหละเยี่ยมเลย จระเข้นิวกินีตัวแรกของผมที่นี่ <laughs> นี่ละไอ้เขี้ยมน้ำจืด
สุดยอดเลย
ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเห็นไหมครับนี่เป็นพันธุ์ใหม่สำหรับผม เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆครับผมได้สัมผัสจระเข้ในธรรมชาติแล้ว18จาก23สายพันธุ์แจ๋วครับจระเข้นิวกินีตัวแรกของผมที่นี่ ไม่กี่นาทีต่อมาผมก็ได้จับจระเข้ที่ตัวใหญ่กว่า ตัวนี้ใช้ได้เลยครับใหญ่มากๆเห็นไหมครับไอ้เขี้ยมน้ำจืดจระเข้นิวกินีดูสิครับ
ใช่ โอ้โห ตัวอวบเชียวนะ
ใช่ ขนาดกำลังดีเลย ตื่นเต้นจริงๆครับผมรู้เลยว่ามันคือพันธุ์อะไร
คนคิดว่าตัวผู้หรือตัวเมียฮะ
น่าจะเป็น
ตัวเมียครับเขาว่าตัวเมียเหรอนี่มันตัวผู้ต่างหากเหรอเห็นไหม
อ๋อ ครับเยี่ยมเลย รอมรู้ว่าจระเข้ตัวนี้อาจจะถูกล่าเอาหนังเพราะมันยังอยู่ในขีดจำกัดของแผนการควบคุมอยู่ เขาไม่ได้วัดความยาวนะครับแต่จะดูความกว้างของลำตัวของมัน
ใช่ครับถ้าเกินกว่า20นิ้วเนี่ยจะถือว่าผสมพันธุ์ได้นะคุณต้องมายุ่งกับมันจะล่ามันมาไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ
ตัวแบบนี้แหละครับที่มีความสำคัญต่อประชากรจระเข้เราต้องปล่อยมันไว้ในป่าสวยงามจริงๆ ตัวแบบนี้คุณจะเลี้ยงไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคอ่ะ ได้แล้วนะ
ครับ
สัตว์ที่เราและชาวบ้านจับได้จะมาอยู่ในบานิสแห่งนี้นะครับ บานิสนะ ที่หมู่บ้านของอาฟองส์พวกเขาเอาสิ่งที่จับจากซิปิกได้มาปล่อยในบ่อเลี้ยงหรือบานิส
เอาลงไปเลยนะเจ้าน้ำเค็ม แกก็ด้วยนะเจ้าน้ำจืด
นี่คือสองสายพันธุ์ที่ขนาดเกือบจะเท่ากันนะครับตัวนี้จระเข้น้ำเค็มส่วนเจ้าตัวนี้คือพันธุ์นิวกินีถ้าดูในน้ำเนี่ยมันจะคล้ายกันมากๆเลยนะครับดูสิ
ถ้าคุณดูบนหัวของมันนะบริเวณหลังตาก่อนจะเป็นหลังของมันเนี่ยสังเกตได้ว่าพันหนึ่งจะเรียบอีกพันจะขรุขระครับแล้วก็ดูว่าเกล็ดมันใหญ่กว่า
นี่แหละที่ผมอยากจะรู้เวลาจับมาตัวหนึ่งผมจะดูเกล็ดใหญ่เป็นแถวๆบนหัวของมันก่อนเลยนะครับ
ซึ่งถ้าดูก็จะชัดเจนเลยครับ สำหรับคนล่าหนังแล้วเนี่ยเกล็ดที่ท้องของจระเข้น้ำเค็มจะสวยกว่านี่เห็นไหม
โอ้เห็นความแตกต่างจริงๆ
จระเข้น้ำจืดมีเกล็ดที่ใหญ่ส่วนจระเข้น้ำเค็มมีเกล็ดที่เล็กนะครับคนซื้อกระเป๋าถือแล้วก็รองเท้าคงจะชอบหนังนุ่มๆของมันมากกว่า
โอ้แล้วครับผมไม่เคยเห็นเลยครับ แต่พอเห็นก็รู้เลยว่ามันสวยงามมากๆ
ใช่ครับ
เอาละปล่อยมันลงไปในน้ำดีกว่าไหมครับเจ้าตัวนี้
ได้เลยครับ
จะอยู่ที่นี่อีกสักกี่ปีแล้วครับเนี่ย
มันอาจจะนานหน่อยนะ
โอ้ครับเยี่ยมเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆครับวันนี้ขอบคุณมากครับเพื่อนผมจะจับจระเข้นิวกินีสักที สุดยอดไปเลย จุดสุดท้ายที่ผมและทีมงานแวะก็คือฟาร์มจระเข้ชื่อ Merlin Holdings จระเข้หลายตัวจากแม่น้ำซิปิกถูกส่งมาที่นี่ รอมเคยช่วยสร้างฟาร์มนี้ในฐานะโปรเจกต์ใหญ่เมื่อ2 ทศวรรษก่อนทุกวันนี้มันเป็นฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก ชาวบ้านตามแม่น้ำซิปิกจะจับจระเข้ส่งมาให้คุณที่นี่ เพื่อจะดูแลมันต่อไปถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เดวิดวิลกินคือผู้จัดการฟาร์มโอ้ดูสิครับ
เราจะวัดขนาดมันด้วยที่วัดประดิษฐ์อันนี้นะครับ
อ๋อทำไมต้องวัดด้วยล่ะครับ
เพราะเราจะจ่ายเงินให้กับชาวบ้านด้วยวิธีนี้ขนาดเล็กที่สุดที่ผมรับซื้อคือ61เซนติเมตรนะครับและทุกๆ5เซนเนี่ยก็จะได้ราคาที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ
อ๋อครับเดี๋ยวนะตัวนี้85
ใช่ครับ
เซนขายได้เท่าไหร่
ก็ประมาณ 65กีน่าเห็นจะได้นะครับ
ก็เท่ากับสัก20 เหรียญนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อ สุดยอดมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
ว้าวถ้าผมเป็นชาวบ้านแล้วเอาจระเข้แบบนี้มาขายคุณเป็นๆเนี่ยผมจะได้เงิน20 ถึง 25 เหรียญโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ สำหรับคนในหมู่บ้านห่างไกลแค่ขายจระเข้ไม่กี่ตัวก็สามารถส่งลูกเรียนได้ตลอดทั้งปีแล้วล่ะครับ วัดความยาวทั้งหมดเลย ก่อนจะกลับจากฟาร์มยังมีงานสุดท้ายที่ต้องทำนั่นคือเอาอาหารไปส่งที่บ่อซึ่งมีจระเข้น้ำเค็มยักษ์อยู่เต็มไปหมด รอบนั้นเป็นไอ้เข้น้ำเค็มตัวเขื่องด้วยนะครับ ใหญ่แค่ไหนกันเนี่ยสัก4 เมตรได้ไหม
เพราะว่าเกินนั้นน่าจะ4 เมตรครึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ
น่าจะใช่นะ
แผนการจัดการในป่านิวกินีคือมาตรฐานที่หลายประเทศชื่นชม ในแง่ประสิทธิภาพมันไม่มีอะไรเทียบได้ รอมน่าจะภูมิใจในสิ่งที่เขาทำให้นิวกินี ให้ประชาชน และรวมถึงให้กับจระเข้ซึ่งเขาได้มีส่วนร่วมที่นี่ และเขาช่วยแก้ปัญหาที่มีมาเป็นร้อยร้อยปี นั่นก็คือการคุ้มครองจระเข้ในธรรมชาติ และพร้อมกับทำให้คนพื้นเมืองมีแหล่งรายได้ เพื่อมีชีวิตที่ดีต่อไป
ฟังดูขัดกันอยู่นะ คนที่นี่ต้องฆ่าสัตว์เพื่อให้มันได้อยู่รอดนะครับ แต่ถ้าดูที่อื่นๆในโลกที่พยายามคุ้มครองจระเข้โดยการบอกว่าห้ามหมดเลยนะ เราไม่ให้คุณฆ่าจระเข้สักตัวเนี่ย เกือบทุกที่จะพูดแบบนั้นแหละครับ จระเข้เขาไม่มีเหลือแล้ว แต่ประเทศนี้บอกว่าเอาเลย จับจระเข้พวกนี้ไปกิน เอาไปขาย แต่ห้ามทำร้ายจระเข้ตรงนี้นะ นั่นคือข้อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำไปตอนนั้นมันประสบความสำเร็จครับ